ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม PN Channel อีกแล้วนะครับ อยู่ในเกมเศรษฐี part ที่ 2 แล้ว episode 2นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองใช้ไอ ตัว อลิสกันนะครับ อลิส S บวก เดี๋ยวไปลูกบาศก์ก่อน ใช้ลูกบาศก์ทอง ชุดตัวชุดการหนึ่ง ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว คราวนี้จะต้องล้างแค้นครับ จะไม่แพ้แล้วครับ
มาเลยมาเลย
ถ้ามันโหดเกินไปก็ไม่ไหว รอไอ้จินนี่นะครับ เริ่มกดเริ่มเกมผมมันไม่กดแน่เลย อ่ะ ก็ดูกันครับว่ามันจะกดไหม โอ้
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาลองเขาเล่นเองดีกว่าครับผมว่าโอเคกว่าเยอะเลย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ผมโอ้ แพ้ครับ ขนาดห้าไหลแต่การ์ดเลย
9เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 7
7อีกแล้วนะครับ มันเด้งไม่ตกก็ไม่รู้
Double 12 9
โอเคครับ
ตาฉันแล้ว
ก็ชนะด้วยอันนี้ไม่ได้ละ
8
ก็ได้ double ไปแล้วกัน ไหน
ตาฉันแล้ว 6
ก็ข่วย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
การดำไม่ออกอีกครับ
ยึดพื้นที่สำรวจ 5
ไม่ได้
ตาฉันแล้ว 10
ข่วย
9 ตาฉันแล้ว 6
มันจะไม่ออก
8 ตาฉันแล้ว
วันนี้
11
ที่ผมเอาลิมาเล่นก็เพราะว่า
เลือกพื้นที่ ได้รับพรจาก
จะลองใช้เอฟเฟกต์ของมันดูนะครับยังไม่เคยเล่นเลย
5
ก็จะมารีวิวตัวอลิส
ตาฉันแล้ว
S บวกที่ได้จากกิจกรรมครั้งที่แล้วมานั่นแหละ
10
จะได้อะไรครับ10มาเดาโอ้โห
เสี่ยงดวง 5
จะยังไงครับ จะยังไง
ตาฉันแล้ว 9
ห่วยมาก
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่สำรวจ 7 เจ๋งอะ
ได้กันทำแพ้กัน
พื้นที่สำรวจตาฉันแล้ว สร้างโบราณสถาน
เท่าไหร่
6
เอฟเฟกต์ตัวละครออกครับ
เสี่ยงดวง
ทิ้งแม่งไปเก็บ
10
แม่งโตแล้วฮะควาย ขอโทษที่ใช้คำหยาบ
เจ๋งอะ
ควาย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 
พื้นที่สำรวจถูกตาฉันแล้ว
มา
9
ตกอีกแล้ว มาดูนะครับ
เสี่ยงดวง
การใช้ผลกระหน่ำเอาตรงนี้แล้วกัน
เลือกพื้นที่สำรวจที่ต้องการโจมตี
เอาละเลือกตรงนี้แหละ
9
เอาละ
ตาฉันแล้ว 9
สวย โอ้โห
เจ๋งอะ พื้นที่สำรวจถูกตาฉันแล้ว
4M
4
ช่องมาเท่าไหร่ 6M
7
โอ้สวย 4ให้ผมเดาเลย4
เกมวัดใจ 4 เท่า ตาฉันแล้ว
4 ไม่ได้อีก มา4ไม่ได้
9
อ้าวชิบหายตกสุสานกระดูกแล้ว มาจะยังไงนะเกมเศรษฐีจะยังไง มา
10ตาฉันแล้ว5
โอเค
9
ตกอีกแล้ว
เย้ พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
11
โอเค
7ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
เท่าไหร่6กับ 12มา
7 เย้
ซื้อต่อเนื่อง
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว9เจ๋งอะ พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
9
เย่
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างโบราณสถาน
แต่มันถ้ามันได้วันนี้มันก็ชนะเหมือนกันนะ
8 ตาฉันแล้ว
6ใช่ไหม
11
โอ้โหมาไกลเลย
เสี่ยงดวง
<coughs> มาได้เงินด้วย
9
โอ้ย
บอสโกรธ
เท่าไหร่เลย6เอง
6 5
มาดูกันว่าใครจะตีบอสตายก่อนนะครับแหม
ตาฉันแล้ว11
คุยมาก
4
แพ้แล้วครับ
ตาฉันแล้ว
ช่างแม่งครับ
Double 12ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่สำรวจตาฉันแล้ว สร้างโบราณสถาน5
แพ้แล้วช่างมันครับ
ตาฉันแล้ว11 5
เดี๋ยวซื้อต่อแน่นอน
เจ๋งอะ
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว 8 ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ใช้การป้องกัน
ยึดพื้นที่สำรวจ
นี่
สร้างโบราณสถาน 9
ไม่เป็นไรแล้วครับ
ตาฉันแล้ว 5 สร้างโบราณสถาน
8M
9
งัดการป้องกันออกมาสิ
เย
ตาฉันแล้ว
้
double 6ไม่นะ ยึดพื้นที่สำรวจฉันแล้ว
ตา
สร้างโบราณสถาน 9
เท่าไหร่
double 10 เสี่ยงดวง
ชิบหายมันต้องเปลี่ยนเมืองนี้แน่เลย
Double 4
ไม่เปลี่ยนครับ ได้แลนด์มาร์ค
สร้างโบราณ 5 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 10 ไม่นะ ตาฉันแล้ว สร้างโบราณสถาน 8
แหม
7
ตกตรงนี้อีกสิครับ
ตาฉันแล้ว สร้างโบราณสถาน 7
ขอแบบนี้ทั้ง3ตาเลยแล้วกัน
แล้ว 7 ตาฉันแล้ว 8 double 6
ตกตรงนี้
4 ตาฉันแล้ว 8 4 ตาฉันแล้ว 7 โหย เกือบชนะแล้วเชียว
โอ้ แม่งเหี้ยมาก
สวัสดีค่ะ
ขายการ์ดด้วยอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าจะมาใช้เตี๋ยวเลี่ยน แล้วก็อีก part หนึ่งจะใช้นาน่าให้ดูกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจให้กด Subscribe ขอโทษที่พูดน้อยไปนะครับ พอดี <laughs> เป็นเวลา cast เกมแล้วมันเป็นคนพูดน้อยยังไงไม่รู้นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ